เมื่อจัก,กรวาลรวมเป็นหนึ่งเดียวอยากรู้ต้องได้รู้อยากเห็นโลกทั้งใบต้องได้เห็นสตรีมมิ่งสารคดีใหม่ที่ d o c i l l a c o m จาก Next Step d o c i l a k n o the Unknown d o c i l a สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทยค้นพบสิ่งใหม่ๆเพียง79บาทที่ d o c i l l a c o m ปลาฝนในอเมริกากลางนั้นคือที่กบดานอันแสนสำราญใจสำหรับสัตว์ที่น่าทึ่งชนิดหนึ่งข้างขาวนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวที่สามารถบินได้อย่างชำนาญ แต่ท่ามกลางความสำเร็จบนอากาศขังขาวมีวิวัฒนาการขึ้นมาอย่างเรียบง่ายเช่นหนูโอพพซัมนี้ผู้มันอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมซึ่งออกหากินในตอนกลางคืนที่ปรับตัวได้เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เคยเป็นขาในที่สุดก็ขับกลายเป็นปีกบันนี้พวกมันออกล่าได้ทั่วป่า แต่การหาอาหารท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืนต้องอาศัยประสาทที่แม่นยำหลายประการข้างข่าวหลายชนิดจะส่งเสียงความถี่สูงที่สะท้อนวัตถุก,กลับมาโซน่าอากาศที่เรียกกันว่าเอ็กโคโลเคชันหรือการใช้เสียงสะท้อนหาตำแหน่งบ่งบอกถึงขนาดขอบเขตและความเร็วของวัตถุอื่นๆ ค้างคาวบางชนิดนั้นใช้เอ็กโคโลเคชันและการดมกลิ่นเพื่อการหาผลไม้ในยามค่ำคืนค้างคาวอื่นๆก็ใช้เสียงและสายตาเพื่อมองหาเหยื่อและค้างคาวดูดเลือดที่โด่งดังก็ใช้เอ็กโคโลเคชันและประสาทที่ไวต่อความร้อนเพื่อออกหาอาหารในตอนกลางคืน ค้างคาวกว่า900สายพันธุ์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มที่หลากหลายที่สุดกลุ่มหนึ่งและการปรับตัวอันน่าทึ่งอย่างหนึ่งที่ช่วยให้พวกมันประสบความสําเร็จก็คือการใช้ e c h o โค c โลเ o ชเขาก็บอกว่าเธออยากจะเป็นค้างคาวอยากได้ประสบการณ์เ <or S 2> ช่นนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตเรียนรู้วิธีบินโดยเฉพาะในป่า <to just S 1> เรียนรู้การเล็กเลี่ยงเครื่องกีดขวางรู้สึกและสัมผัสป่าในยามคำ่ำคืน ดรอลิสเบตคาวเกนั้นได้อุทิศชีวิตการทำงานให้กับการศึกษาข้างคา,าวเธอบอกว่าการทำงานกับข้างคาวนั้นเป็นความท้าทายเพราะว่าการศึกษาพวกมันทำได้ยากพวกมันมีชีวิตชีวาในตอนกลางคืนคล,คล่องแคล่วและต้องอาศัยอุปกรณ์พิเศษเพื่อขยายปสงนาของมันในความมืดด้วยการใช้กล้องสองตัวที่มีระบบมัลติแฟลชและไมโครโฟนที่ไวเป็นพิเศษ เขาก็สามารถเก็บภาพและเสียงเพื่อศึกษาวิธีที่ค้างคาวใช้เอโคโลเคชันเพื่อหาเหยื่อไม่นานนักเธอก็ได้ในสิ่งที่ต้องการเขาก็บอกว่าจังหวะการกระพือปีกแต่ละครั้งค้างคาวจะส่งเสียงชักชักชักออกมา เมื่อมันตรวจพบมแมลงแล้ว,ลวก็จะยิ่งส่งเสียงแบบเดียวกันออกมาเร็วขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันไปถึงตัวมแมลงโดยทำเสียงแบบแนี้รัวที่ยิบมันเป็นภาพชีวิตที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน คางขาวกินปลาใช้เอ็โคลโลเคชันด้วยวิธีการที่น่าทึ่งไปยิ่งกว่านั้นพวกมันจะอ่านรอยลอกคลื่นที่เกิดขึ้นเมื่อปลาขึ้นมาบนผิวน้ำเมื่อได้เป้าหมายแล้วคาง่าวกินปลาก็จะโฉบลงไปคว้าอาหารมาได้ And the whole ขณะที่การตกปลาต้องอาศัยโซน่าและจังหวะอันแม่นยำแต่ครัง้งงคาวดูดเลือดกลับผสมผสานเอโคโลเคชันกับประสาทที่ไวต่อความร้อนเมื่อความมืดโรยตัวลงมาพวกมันจะใช้โซน่าและสายตาเพื่อตรวจหาเหยือ่อแต่จมูกของคั้างคาวดูดเลือดน,นั้นทำหน้าที่เหมือนกับเครื่องตรวจความร้อน เป็นประลอดวัดอุณหภูมิตามธรรมชาติที่สามารถตรวจจับจุดความร้อนของสัตว์ต่างๆได้ในบริเวณเส้นเลือดที่ไหลเวียนใกล้ผิวหนังเ,เป้าหมายของคืนนี้คือหมูป่าเพคคารี่ตัวน้อยพวกมันเคลื่อนตัวก็ไปอย่างเงียบกลิบราวกับหัวขโมยในยามค่ำคืน ฟันของผู้มันแหลมคมกระทั่งเหยืย่อไม่รู้สึกถึงแรงกัดข้างข่าวดูดเลือดนั้นตรวจจับความร้อนมานานแสนนานแล้วและบัดนี้เราก็มีกล้องที่สามารถทำได้แบบเดียวกันคุณสบอกว่าการเข้าไปในถ้ำพร้อมด้วยกล้องความร้อนเป็นครั้งแรก จะช่วยเปิดตาของคุณสู่โลกใหม่ที่ซึ่งคุณได้มองเห็นสิ่งที่เหมือนกับดวงไฟระย,ยิบระยับบนเพดานถา้ำได้เห็นสิ่งที่ข้างข่าวทําและพฤติกรรมตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องฉายแสงก็ไปรบกวนพวกมันและนี่ก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยทําได้มาก่อนนักชีววิทยาเรื่องข้างข่งขาวด Tom อรทอมคุนส์ร่วมทีมกับเจฟฟรงค์ที่ช่วยในการพัฒนาเทคนิคอันยอดเยี่ยมนี้ กล้องความร้อนอินฟราเรดจะดักจับแหล่งความร้อนทั้งหมดได้อย่างง่ายดายแม้แต่ความร้อนจากรอยมืออุ่นๆบนเพดานถ้ำที่เย็นเยียบการทดสอบหลายครั้งแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของสัตว์น้อยใหญ่ในป่า เป็นโอกาสอันดีในการปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ เชฟแฟรงค์แสดงให้เห็นถึงความสามารถของกล้องด้วยการหันกลับมาหาตัวเองเขาอธิบายว่าเขาไม่มีหนวดแต่ตรงนี้ดูเหมือนจะเย็นสาเหตุก็เป็นเพราะมีเหงื่อสะสมอยู่เหนือริมฝีปากบนซึ่งทําให้มีความเย็นเกิดขึ้นเล็กน้อยในเสื้อก็เช่นกันเพราะว่าเขามีเหงื่อออกแต่หากว่าเขาวางมือลงไปก็จะทําให้จุดนั้นอุ่นขึ้นและมีรอยมือ เขาบอกว่าเขามีเครื่องดื่มอยู่ขวดหนึ่งและจะเทใส,ส่ปากแม้จะไม่เย็นมากแต่ก็ทำให้เย็นขึ้นมากเล็กน้อยเมื่อเทใส,ส่ปากจะเห็นว่าปากเย็นลงนิดหน่อยและหากว่าเขาเทแบบไหลหกเลอะเทอะ <c oughs> ก็จะเห็นว่ามันไหลลงมาตามใบหน้า <c oughs> เขาจะแนบมันกับแก้มทำให้แก้มเย็นลง และเมื่อเพิ่มความไวของกล้องนี้มากขึ้น,นก็จะเห็นเหมือนลมหายใจร้อนๆพุ่งออกมาจากปากความแตกต่างของอุณหภูมินั้นประมาณเศษสองส่วนร้อยองศาทีเดียวกล้องเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้แสงโดยสิ้นเชิง ายภาพได้แม้ในความมืดมิดชนิดที่ว่ามองไม่เห็นมืออยู่ตรงหน้ากล้องเหล่านี้ถ่ายเห็นผนังถ้ำได้รวมทั้งข้างขาวบนเพดานถา้ำและข้างขาวที่กำลังบินอย่างสวยงามนอกเหนือจากภาพอันน่าตื่นตะลึงเหล่านี้เมื่อนำไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์กล้องความร้อนอยังช่วยบอกถึงจำนวนประชากรข้างขาวได้อีกด้วย คอมพิวเตอร์จะนับั้างข่าวทุกตัวขณะที่บินออกจากถ้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์น, yeah, <go. S 1> นักจิววิทยาเชิองอนุรักษ์บลูสและคอรอลีนมิลเลอร์ใช้อุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงเช่นเดียวกันทว่าในงานวิจัยของพวกเขาก้าวแรกต้องอาศัยเทคนิคแบบเก่าซะก่อน <Yeah. S 1> พวกเขาดักจับข้างข่าวด้วยกับดักพิเศษ ซึ่งมีเส้นในลอนบางๆที่โซน้าข้างขาวตรวจพบได้แต่เมื่อข้างขาวพยายามบินหลบเพื่อหลีกเลี่ยงแนวเส้นด่านแรกพวกมันก็บินตรงเข้าชนกับแนวเส้นชุดที่2แล้วก็ติดกับดัก Look, ครอบครัวมิเลอร์นั้นสนใจในเรื่องเสียงของค้างคาวเป้าหมายของพวกเขาก็คือการสร้างห้องสมุดเสียงค้างคาวสำหรับค้างคาวทุกชนิดที่ล่ามแมลงขณะบินรูสบอกว่าความท้าทายแรกของเขาก็คือจับค้างคาวแล้วนำตัวมาเทียบกับเสียงพวกเขารู้จักค้างคาวที่ใช้เอ็กโคโลเคชันถึง80%ซึ่งสามารถระบุตัวได้ด้วยเสียงเอ็กโคโลเคชันพิเศษที่แตกต่างออกไปที่เรียกกันว่าลายเส้นเสียง สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทยสมัครตอนนี้เดือนละ79บาทที่ d o x i l l a c o m และมินเลอร์จะเทียบเสียงกับหน้าตาของค้างคาวในป่าที่ระงมไปได้วยเสียงอันเียงแซ่ได้อย่างไรดังนั้นพวกเขาจึงนำงานกลับมาบ้านขณะที่ค้างคาวบินวนรอบครัวและห้องนั่งเล่นในบ้านไมโครโฟนที่ไวมาก ถูกเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อบันทึกลายเซ็นเสียงพิเศษขณะที่สัตว์เลี้ยงของพวกเขาซึ่งเป็นนกฮูกที่มีชื่อว่าฮูสเตอร์ต้องอยู่นอกบ้านข้างคาวกลับมีสิทธิ์อยู่ข้างในบ้านแคโรลินบอกว่าบางคนเลี้ยงสุนัขและแมวนูแฮมสเตอร์นกแก้วแต่เธอเลี้ยงข้างคาวไว้ในบ้านนาน5นาทีต่อครั้งพวกมันเป็นสัตว์สะอาดจึงไม่เป็นปัญหา ด้วยระบบเสียงเคลื่อนที่<น>พวกเขาจึงสามารถระบุตัวข้างขาวที่บินผ่านไปได้ในป่าหรือแม้แต่ที่บินสูงขึ้นไปหลายสิบเมตรโดยไม่ต้องจับหรือมองเห็นเป้าหมายแต่อย่างใดบบนักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจกับข้างขาวมากเนื่องจากข้างขาวนั้นสำคัญต่อความอยู่รอดของป่า ต้นคาลิอันดรานี้อาจจะไม่รอดถ้าหากปลัสจากการช่วยเหลือของข้างข่าวดองไม้ที่แบ่งบานในตองกลางคืนจำนวนมากอาศัยข้างข่าวช่วยในการผสมเกสรท่ามกลางความมืดมิดพวกมันจะทำในสิ่งที่พึ่งผีเสื้อและนกทำในช่วงกลางวัน ที่ประเทศปานามาเอลิสเบตคาโกได้ค้นพบสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเธอไม่เคยเห็นค้างคาวมากมายขนาดนี้ในบริเวณเดียวทั้งต้นนั้นมีแต่ค้างคาวที่บินเข้าบินออกและเสียงของค้างคาวที่กำลังกินอาหารเธอรู้สึกประทับใจมากอุปกรณ์บันทึกเอโคโลเคชันของเธอส่งเสียงดังชักชักชัก มีเสียงเอ็โคโลเคชันตลอดเวลาเมื่อค้างคาวบินไปรอบๆและเก็บผลไม้เธอคนพบว่าค้างคาวกินผลไม้เหล่านี้ใช้เอ็กโคโลเคชันและการดมกลิ่นเพื่อหาอาหาร ขาวก็บอกว่าข้างขาวนั้นไม่เพียงแต่แต,ตรวจจับกลิ่นได้แต่ยังแยกแยะได้ดีอีกด้วยเธอเองก็พยายามเรียนรู้และสามารถแยกแยะกลิ่นได้ด้วยตัวเองบางทีเธอพยายามทำตัวเหมือนกับข้างข่าวเพื่อช่วยทำความเข้าใจเรื่องของพวกมัน ค้างคาวนั้นใช้กลิ่นเพื่อสแสวงหาต้นไม้ที่มีผลแต่ผู้มันใช้เอกโคโลเคชันเพื่อหาและคัดเลือกรางวัลสำหรับตัวเองในกรณีนี้คือผลไม้ที่เรียกกันว่าไพเปอร์สายพันธ์ค้างขคาวกว่า70ชนิดอาศัยอยู่ที่นี่ การศึกษาของแคลโก้นั้นนำเธอมาสัมผัสกับพวกมันเกือบทุกตัวแคลโก้บอกว่าค้างข่าวตัวนี้เป็นค้างข่าวที่ค่อนข้างหายากมันกินตทะกเนบ้างเป็นครั้งคราวแต่เธอไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่ที่ไหนออกล่าอย่างไรและก็พักอาศัยที่ไหนซะด้วยซ้ำเธอพยายามจะศึกษาประวัติของมัน และโอกาสเดียวที่ทำได้ก็คือตามสัญญาณวิทยุด้วยเครื่องรับสัญญาณวิทยุนักศึกษาของข่าโก้ชื่อนีนสเฟนจะใช้เวลาอีก12ชั่วโมงข้างหน้า <c oughs> ติดตามข,าข้างข่าวผ่านความมืด ค้างคาวหูกลมใช้เอฟโคโลเคชันและเสียงในการจับเหยื่อนี่คือโอกาสที่นีนสจะได้เห็นภาพการทำงานที่แท้จริงอย่างหนึ่งสัญญาณวิทยุช่วยบอกเธอว่าค้างคาวหยุดอยู่กับที่หรือกำลังบินอยู่10 ในเวลาที่เหลือมันจะห้อยตัวและอรอคอยรอคอยเพื่อให้สัญญาณอาหารมือข้ามดังขึ้นและเมื่อตะกแตนส่งเสียงเรียกคู่ข้างข่าวก็คอยฟังอย่างตั้งใจ so great ไม่ว่าจะกินมแมลงกระจายมาเมล็ดหรือผสมเกสรข้างคาวก็มีบทบาทสำคัญต่อความแข็งแรงของป่าเขตร้อนแต่ทั่วไปในอเมริกากลางป่ากลับถูกค้นลงเพื่อการพัฒนาและทำไร่สิ่งเหล่านี้ส่งผลทำให้ประชากรข้างคาวลดน้อยลงแต่สายพันธุ์หนึ่งกลับยังมีชีวิตอยู่ได้ข้างคาวดูดเลือดธรรมดา มีชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดีฟงปัสสุสัตว์ทำให้การหาอาหารง่ายได้ขึ้นมากและถ้าหากว่าพวกมันมีปัญหามากเกินไปก็มีเป้าหมายอื่นๆอยู่ใกล้เลือดมนุษย์ก็เป็นอาหารยอดนิยม คั้งขาวดูดเลือดเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังรอบๆตัวเยื่อที่มีร่างกายใหญ่โตกว่ามันถึงร้อยเท่า ด้วยการใช้จมูกที่ไวต่อความร้อนในการนำทางพวกมันบินเข้าไปใกล้จุดที่สนใจพวกมันจะรีบร้อนกินอาหารแล้วขับถ่ายออกมาถ้าหากไม่ทำเช่นนั้นก็จะมีน้ำหนักมากเกินจะบินหลังกินอาหาร ในที่สุดการดูดกินเลือดก็สิ้นสุดลงข่า,งขาวดูดเลือดนั้นได้ก่อให้เกิดความกลัวและความเชื่อในสิ่งลี้ลับไปทั่วโลกบางทีตำนานและปริศนาที่รายล้อมรอบตัวมันกลายเป็นสิ่งที่ยับยั้งไม่ให้เราชื่นชมกับข่า,ขาวในแบบที่พวกมันเป็นเราได้รู้แล้วว่า้งาข่า,ขาวนั้นมีประโยชน์ และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความสนใจต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่น่าทึ่งเหล่านี้ได้เพิ่มพูนขึ้นรวมทั้งความนิยมในตัวของพวกมันอีกด้วย เจ้าแห่งยามวิการและผู้พิทักษ์ป่าข้างข่าวนั้นไม่น่ากลัวเลยสักนิดเดียวพวกมันเป็นส่วนสําคัญของมรดกทางธรรมชาติของเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่อาจยอมที่จะสูญเสียไปด็อกซิล่าสตรีมมิงมีสารคดีใหม่เพียบ Full HD 79บาทที่ d o x i l a c o m